มาแล้วครับ All New Yaris ใหม่เพียง ห้าพัน กิโลตัวโฉมใหม่ล่าสุด มาพร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ ใครสนใจรถแบบนี้ชอบแบบนี้ โทรหาไทยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง สอง ศูนย์ หก หรือจะขับฟรี หนึ่ง ปีเต็มก็ได้เช่นกันครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวรถตัวนี้คร่าวๆว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport นะครับนะเป็นตัวรองท็อปของ Yaris โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะมาพร้อมกับไฟ Daylight สวยๆด้านหน้านะครับเห็นไหมฮะเป็น Daylight กับ Full แอล อี ดี นะครับด้านบนเป็นตัวไฟ Full แอล อี ดี สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะครับโครเมียมรอบคันนะครับนะด้านข้างก็จะเป็นตัวสีดำเงานะครับสวยมากๆเลยคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวกระจกมีไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างนะตัวนี้ก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวความสปอร์ตนะครับก็จะเพิ่มให้สำหรับตัว All New ตัวล่าสุดนั่นเองนะครับนะอ่าด้านท้ายก็จะเป็นตัวทรงสี่ประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท้ายของเขามาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะสเกิร์ตรอบคันของศูนย์โตโยต้ากันเลยทีเดียวนะครับภายนอกยังสวยขนาดนี้ภายในสวยขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับอ่าไปดูข้างในกันนะครับผม บอกเลยนะครับใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าไมล์เพียง ห้าพัน กิโลนั้นครับลูกค้า นี่ครับเข้ามานั่งกันด้านในนะครับนี่ปิดประตูนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูเลยนะครับรถว่าไมล์ ห้าพัน กิโลจริงไหมนะครับ นี่ครับเข้ามาด้านในก็จะเป็นคุมโทนสีดำนะครับสวยมากเลยพวงมาลัยฟังก์ชันซ้ายขวานะแล้วก็ไมล์ ห้าพัน กิโลนะครับ ห้าพัน กิโลจริงๆครับนะไม่เชื่อซูมเข้าไปดูเลยนะครับตรงคอนโซลกลางก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะเป็น touch screen ด้วยนะครับสามารถต่อบลูทูธผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นแอร์อัตโนมัติครับสามารถปรับทุกอย่างได้จากหน้าจอตัวนี้เลยถือว่าสะดวกสบายมากๆตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็นี่เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับมีกล้องมองหลังด้วยครับกล้องมองหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับสามระดับนะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งหัดขับรถใหม่หรือว่ายังไม่เก่งนะครับสามารถใช้ตัวนี้ช่วยเป็นตัวช่วยได้เลยนะครับไฟติดทุกดวงครับบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยผมจะส่วนลดให้เลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะสำหรับลูกค้าที่สนใจครับส่วนตัวเบาะกับตัวคอนโซลนะครับจะเป็นตัวกำมะหยี่ฮะเป็นตัวกำมะหยี่แบบนี้นะครับสวยๆเลยเป็นสีดำด้านสีขาวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนั่งด้านหลังกันดูนะครับด้านหลังก็เรียกได้ว่ากว้างขวางไม่แพ้ยี่ห้ออื่นเลยกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับด้านหลังนะ ด้านหลังของยาริสคันนี้นะครับนะก็จะเป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะครับนะมีพงลำโพงสเตอริโอสี่จุดรอบคันเลยแล้วก็มีแอร์แบ็กสองจุดนั่นเองครับเรียกว่าสวยมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันดีกว่าครับคันนี้นะเป็น Toyota Yaris ตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยไปฟังโปรโมชั่นกันครับผมโอเคครับสำหรับใครที่อยากได้ยาริสคันนี้ไปครอบครองครับลูกค้าให้จัดให้ราคาพิเศษเลยกับส่วนลด หนึ่งแสน บาทเหลือเพียง สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ติดต่อไทยที่เบอร์ด้านล่างเลยครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง สอง ศูนย์ หก ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกไทยสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ